ข่าวดีคนจนเฮ บัตรคนจนรับเงินคนละ 50,000 บาท ใครอยากได้ต้องทำยังไง ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็สามารถที่จะทำเรื่องขอรับเงินจำนวน 50,000 บาทได้นะคะ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อม ๆ กันเลยนะคะสำหรับเงิน 50,000 นี้นะคะ ก็เป็นสินเชื่อสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ วงเงินสูงสุดถึง 50,000 บาทเลยนะคะ ผ่อนสบายๆ 5 ปีเลยนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ เวลานี้นะคะ ทางรัฐบาลก็ได้ร่วมมือกับสถาบันการเงินอย่างธนาคารออมสินนะคะ ปล่อยกู้สินเชื่อวงเงินจำนวน 50,000 บาท เพียงแค่ท่านมีบัตรคนจนเท่านั้นนะคะ โดยวิธีสมัครสินเชื่อสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนวงเงิน 50,000 บาท ผ่อนสบาย 5 ปี จะมีรายละเอียดอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะสำหรับท่านที่ถือบัตรคนจนนะคะ เวลานี้ทางรัฐบาลได้ร่วมมือกับทางธนาคารออมสิน ปล่อยกู้สินเชื่อวงเงิน 50,000 บาท โดยมีชื่อว่าสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบนะคะสำหรับเพื่อให้ท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนำเงินกู้เหล่านี้ไปแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบที่เกิดจากการประกอบอาชีพ หรือว่าการอุปโภคบริโภคแต่ต้องไม่เป็นการนำไปชำระหนี้ในระบบต่างๆนะคะ ขอเพียงแค่ท่านมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนเท่านั้นนะคะ โดยทางธนาคารจะให้กู้ตามมูลหนี้นอกระบบจริงนะคะ และตามความสามารถในการชำระหนี้ไม่เกินรายละ 50,000 บาท โดยให้ระยะเวลาในการนำเงินที่กู้ไปมาชำระคืนในระยะเวลานานถึง 5 ปีเลยนะคะ คุณสมบัติของผู้กู้นะคะ ผู้ที่จะขอสินเชื่อจะต้องเป็นผู้ที่มีการประกอบอาชีพ มีรายได้แน่นอนนะคะ ผู้ที่จะขอสินเชื่อจะต้องมีสัญชาติไทย และผู้ที่จะขอสินเชื่อจะต้องมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ แต่ต้องไม่เกินอายุ 65 ปีนะคะ และผู้ที่จะขอสินเชื่อจะต้องมีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน มีสถานที่ประกอบอาชีพ และสามารถติดต่อได้นะคะ และผู้ที่จะขอสินเชื่อจะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนหนี้นอกระบบ หรือว่านร.1 โดยสามารถลงทะเบียนได้ในวันที่ขอกู้จากธนาคารได้เลยนะคะสำหรับเอกสารที่จะต้องใช้ในการขอกู้นะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านของผู้กู้สำเนาผู้ค้ำประกันนะคะ เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพ สมุดบัญชีเงินฝากสลิปเงินเดือนถ้ามีนะคะ เอกสารรายรับรายจ่ายถ้ามีนะคะ รูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพกรณีใช้หลักทรัพย์เป็นค้ำประกันนะคะนำสำเนาหลักทรัพย์ที่จะค้ำประกันไปด้วยนะคะ หลักประกันใช้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.เป็นหลักประกันเงินกู้นะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะเสียค่าธรรมเนียมจำนวน 100 บาทต่อสัญญานะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจจะขอกู้เงินจำนวน 50,000 บาทนี้นะคะ ก็สามารถไปติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาใกล้บ้านท่านเลยนะคะ รายละเอียดของสินเชื่อนะคะ ก็จะได้วงเงินกู้จำนวน 50,000 บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ร้อยละ 0.75% ต่อเดือนนะคะ ระยะเวลากู้ก็ตั้งแต่ 3 ปีนะคะ สูงสุดถึง 5 ปีเลยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ และก็มีหนี้นอกระบบนะคะ อยากได้เงิน 50,000 บาทนะคะ ก็อย่าลืมไปติดต่อธนาคารออมสินใกล้บ้านท่านนะคะ ซึ่งธนาคารออมสินนะคะ ก็จะอนุมัติเงินกู้ให้กับท่านนะคะ สูงสุดถึง 50,000 บาทเลยนะคะ เพื่อไปชำระหนี้นอกระบบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ